ญายตนะที่7และเนวสัญญานาวสัญญาที่8และ ที่9ซึ่งพุทธองค์ได้ทรงค้นพบ ก็คือสัญญาเวทยิกนิโรธ ก็คือ ให้ละ ข้อที่6
ให้ละข้อที่6รูปราคะ และข้อที่7อรูปราคะ
ซึ่งการปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ ก็คือเริ่มต้นก็คือลัดเป็นเส้นทางลัดเลย ก็คือ การปฏิบัติธรรม ภาวนาอานาปานสติ
อยู่ในข้อที่6
ก็คือข้อแรกของสังโยชน์เบื้องสูง ก็คือ รูปะราคะหรือรูปะสัญญานั่นเอง ดังนั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมภาวนา อานาปานสติก็คือ เรียนทางลัดเลย คือข้าม มา ข้ามสังโยชน์ เบื้องต่ำ5ข้อมาเลย